แน่นอนค่ะว่าต่อให้เรารักษาอายุของเราให้ยืนยาวขนาดไหน สิ่งที่มนุษย์หนีไม่พ้นก็คือความตาย และเมื่อวินาทีของชีวิตที่เราต้องใกล้ชิดความตายที่สุดมาถึง เราทุกคนคงคิดเหมือนกันว่า เราจะเผชิญหน้ากับอะไร เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าหลังจากที่เราหมดลมหายใจไปแล้วเราจะเจออะไร เรื่องราวเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของคุณบอย พระเจ้าห่วงใยชีวิตของเขา พระองค์ทำยังไงรู้ไหมคะ พระองค์กู้เขาจากปากแดนคนตาย ลองเปลี่ยนความสิ้นหวังให้กลายเป็นความชื่นชมยินดี
พระองค์เจ้าข้า ถ้าลูกบอยยังมีชีวิตอยู่ ขอเขากลับมาบ้าน ขอให้เขากลับมาสู่อ้อมกอดของข้าพระองค์ด้วย ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์
นั่นคือคำอธิษฐานของคุณแม่ที่ได้อ้อนวอนต่อพระเจ้าว่า อยากจะได้เห็นหน้าของคุณบอยอีกสักครั้ง ถ้าหากเขายังมีชีวิตอยู่ หลังจากที่เขาออกจากบ้านไปและไม่ติดต่อกลับมาอีกเลยเป็นเวลาหลายปี ซึ่งในระหว่างนั้น เธอได้ต้อนรับเอาพระเจ้าเข้ามาในชีวิต และได้อธิษฐานเผื่อเขาอยู่เสมอ
คำอธิษฐานของแม่ก็เป็นความจริง พระเจ้าก็ได้ไปเข้าไปทำงานในใจบอยทำให้บอยอยากเจอกับแม่ในเวลานั้น ความรู้สึกนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรว่า อยู่ๆก็คิดถึงแม่อยากจะไปหาแม่เดี๋ยวนั้นวินาทีนั้นเลย บอยก็บอกว่าแม่ตอนนี้บอยหาแม่แต่บอยไม่สบายนะแม่บอยก็ไม่รู้บอยเป็นอะไร
ในที่สุดคุณแม่ก็พาเขาไปโรงพยาบาล ซึ่งคุณหมอบอกกับคุณแม่ว่าเขาเป็นเอดส์ระยะที่2
คงเป็นยาเสพติดที่เราไปยุ่งกับมันแน่ๆเลย ทำให้เราถึงต้องเป็นโรคร้ายอย่างนี้ที่ว่าไม่มีทางรักษาหายได้
ในช่วงเวลาหลายปีที่คุณบอยออกจากบ้าน คุณแม่ของเขาไม่เคยรู้เลยว่าตัวเขาจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร ส่วนคุณบอยเองก็ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อน กับอบายมุข กับยาเสพติดทุกอย่าง และในที่สุดเขาก็ทั้งค้า เสพ และเข้าไปมีส่วนในขั้นตอนการผลิต ในเวลาต่อมา เขาก็ถูกตำรวจจับ ศาลตัดสินให้จำคุกเขาเป็นเวลา10 ปี แต่เนื่องจากเขารับสารภาพ จึงรับโทษในเรือนจำเพียงครึ่งหนึ่ง เมื่อออกจากคุกเขารู้สึกไม่สบายมาก จึงอยากกลับมาหาแม่ แต่พอรู้ตัวว่าตัวเองป่วยเป็นโรคเอดส์ เขารู้สึกหมดหวังในชีวิต ในเวลานั้น คุณแม่ก็พยายามประกาศถึงเรื่องราวของพระเจ้าให้กับเขา แต่เขากลับต่อต้านคุณแม่อย่างรุนแรง ทั้งๆที่อาการของตัวเองก็ทรุดหนักลงเรื่อยๆ หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นผู้ป่วยในระยะสุดท้าย เขามีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ทรมาน เขารู้สึกเสียใจและสิ้นหวังอย่างที่สุด
จนกระทั่งคุณหมอก็บอกว่า คุณแม่ว่าหมอทำสุดความสามารถของหมอแล้ว ขอให้แม่ทำใจไว้นะ ลูกของคุณป้าก็ไม่ใช่ว่าแบบรักษาไม่ได้แต่ว่าคุณหมอทำเต็มที่แล้ว ขอให้คุณแม่ไปจองศาลาไว้ทำพิธีกรรมของ คุณแม่เอาไว้
แต่แทนที่คุณแม่ของคุณบอยจะหมดหวังและทำตามคำแนะนำของคุณหมอ เธอกลับไปที่โบสถ์เพื่อขอให้พี่น้องคริสเตียนช่วยกันอธิษฐานเผื่อลูกชายของเธอ และในคืนนั้นเอง พระเจ้าก็ทรงทำการอัศจรรย์ ในขณะที่คุณบอยอ่อนแรงอย่างที่สุด และพร้อมที่จะจากโลกนี้ไป มีลมพัดเข้ามาในห้อง ถึงแม้ว่าหน้าต่างทุกบานจะปิดหมด คุณบอยเห็นผ้าห่มของเขาลอยขึ้นและหล่นลงมา เขาตกใจและคิดว่าตัวเองถูกผีหลอก
แม่บอกไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็นใจเย็น นั่นแหละพระเจ้ามารักษาบอยนะลูกนะ
ในช่วงเวลาที่ดูเหมือนจะเป็นนาทีสุดท้ายในชีวิตของคุณบอยนี่เอง ที่เขาได้ท้าทายกับพระเจ้า ขอพระองค์ที่จะรักษาเขาให้หาย
ไม่มีใครช่วยเหลือบอยได้ จากตัวบอยก็เริ่ม ผอมลงเริ่มยุบลงทีละนิดทีละนิดทีละนิด เห็นถึงได้ว่าเนื้อตัวบอยนี่ลอกคราบออกมา จนลอกหมดทั้งตัวเส้นผมข้างบนหัวนับได้นับเส้นได้ จนบอยก็เริ่มจากสีม่วงก็กลายเป็นสีดำคล้ำ
และกว่าจะรู้ตัวอีกที เขาสามารถค่อยๆคลานเข้าไปเข้าห้องน้ำได้ และเดินออกมาได้เอง ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้น เขาไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะพูด ในวินาทีนั้นเองเขารู้ว่า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทรงมีอยู่จริง และพระองค์ได้ทรงรักษาเขาให้หายแล้ว
ก็ขอบคุณพระเจ้าว่าอาการของเขาเนี่ยทราบว่าอาการของเขาดีขึ้น นะครับและหลังจากนั้นประมาณ สักเดือนหรือเดือนกว่าเนี่ย เขาก็มาที่โบสถ์ ซึ่งพวกเราก็ตกใจว่าเขามาได้ยังไง เพราะในช่วงเวลานั้นอาการของเขาเนี่ยมันอยู่ในสภาพเหมือนกับรอคอยความตายอย่างเดียว
ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลย เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่เท่าพระเจ้าของป้าอีกแล้วนะ ป้าก็มีสิ่งเดียวที่จะถวายสิ่งที่พระเจ้าทรงปั้นขึ้นมาคือป้ากับลูก ก็ขอถวายสิ่งที่พระเจ้าปั้นคืนในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า
ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเอง ครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนสอนใจกับตัวเองว่า เราต้องไม่ดื้อแล้วเราเป็นคนใหม่แล้วนะ พระเจ้ารักษาเรา เหตุการณ์ครั้งนี้เรารู้อยู่แก่ใจแล้วและเรายิ่งเราได้สัมผัสกับตัวเอง
พระเจ้าทรงประทานชีวิตใหม่ให้กับคุณบอย ปัจจุบันคุณบอยมีลูกและภรรยาที่น่ารัก มีครอบครัวที่มีความสุข พระองค์ทรงเปลี่ยนวินาทีสุดท้ายแห่งความเป็นความตาย ความสิ้นหวัง ให้กลับกลายเป็นความชื่นชมยินดี เขาไม่มีความกลัวต่อสิ่งใดอีกต่อไป เพราะรู้ว่าพระเจ้าจะทรงยืนอยู่เคียงข้างเขาตลอดไป